จากวาอีอา วะวะอีอะนาอดีดีดาดุ นาเออมดดอนปะปะนะเนออปี ปะนาบิยา นาอมยุอา นาปีเองนาเยีย เยีย
เครื่องหมาย
นามาย
ถูก
โอ
ลงใน
โนนาย
หน้า
นา
ข้อความ
นอมา
ที่
ดี
ถูกต้อง
ยืนตอน
และ
เล
เขียน
เยีย
เครื่องหมาย
นอมา
ผิด
ดิ
หน้าข้อ
นาอ
ความ
วาม
ที่
ดี
ไม่ถูกต้อง
มาบือตอ
เกี่ยวกับ
ดอดำรอดู
วันหยุด ราชการ
ดาดาดา
ที่เกี่ยวกับ
ดี ดอดำ
ศาสนา
ดาดาดา เงิน
หนึ่งถูก
เงิน เงินดู
วัน
วัน
มาฆ
มาอะ
บูชา
เดือนนา
เป็น
เป็น
วันที่
วาดี
พระ
นา
อรหันต์
ออาอา
จำนวน
นามว
หนึ่งพัน
หนึ่งอะ
สองร้อย
ดอนอ
ห้าสิบ
อาดิ
องค์
โอ
มา
นา
ประชุม
ยาเกิด
พร้อมกัน
กอดัน
โดย
รวย
มิได้
เดินดัง
นัดหมาย
นานา
สอง
ดอ
ถูก
เอ
วันวิสา
ดอดีดา
ขบูชา
ดอเดือนา
ตรงกับ
ดอดำดอเดือ
วันขึ้น สิบห้าค่ำ
อาคำ
เดือนหก
เนืองโอ
ข้อสาม
ดอดัง
ถูก
เออ
เอ้ยผิด
ดิ
วันวิสา
ดอวดีดา
ขบูชา
ดอเดือนา
เป็นวันที่
แม่วาดี
พระอรหันต์
นาอาอา
อรหันต์
ออาอา
จำนวน
ลำนัว
สองร้อยองค์
ดอนอเออ
มาประชุม
ดอนอดู
พร้อมกัน
ดอดัน
โดย
โด
มิได้
เดินดาน
นัดหมาย
นานา
สี่
ดี
ถูกต้อง
เบืองตอง
วันวิสา
วาดีดา
ขบูชา
ดอเดือนา
เป็นวันที่
แม่วาดี
เป็นวัน
แม่วัน
คล้าย
นา
วันประสูติ
ดอดอเออ
ตรัสรู
ดอด้อเออ
และ
เน
ปริ
วาดี
นิพพาน
เดืออา
ของ
คอ
พระพุท
ดอเบ
ธเจ้า
ดอดา
ห้า
อา
ถูก
เออ
วันเข้าพรรษา
ดอดานา
วัน
วัน
เข้า
อา
พรรษา
ดอดา
ตรงกับ
ดอดา
วันแรม
ดอเด
หนึ่งค่ำ
เงินนำ
เดือนแปด
เงินแป
ถัดจาก
ดำตา
วัน
วัน
อาสาฬ
อาตา
ห
นะ
บูชา
เดือนา
หนึ่งวัน
เดือวัน
หก
โอ
ถูก
บัว
วัน
วัน
อาสาฬ
ดาดาว
ห
อะ
บูชา
เดือนา
เป็นวันที่
แม่วาดี
มี
ดี
พระ
นะ
รัตน
นะนะนะ
ตรัย
นาย
ครบ
โอ
สามประการ
ดาดากา
เจ็ด
เด
ผิด
บิ
วันวิสา
วะดียา
ขบูชา
ดาเดือนา
เป็นวันที่
แม่ วาดี
พระ
นะ
พุท
เบ
ธเจ้า
ดาดาว
ทรง
ดอง
แสดง
ดาเด
ธรรม
อัม
โอวาท
ดงวาง
ปาติโมกข์
บะเดโด
แก่
เด
พระสงฆ์
ดาดง
แปด
แด
ผิด
ดิ
วัน
วาน
มาฆ
นานะ
บูชา
เดนา
เป็นวันที่
แบบวาดี
พระพุทธเจ้า
บะโดเดดา
ให้
ไอ
พระสงฆ์
ดาดง
จำ
ดำ
พรรษา
ดาดา
อยู่กับวัด
โดนาวะ
เก้า
ดา
ถูก
เออ
วัน
วัน
อาสาฬ
ดาดาว
หบูชา
ดาเดนา
เกิด
เด
เหตุการณ์
เดดา
สำคัญ
ดาดา
คือ
เด
มีพระสงฆ์
ดี ดีดาดง
รูปแรก
ดีเดแด
เกิดขึ้น
เดเด
ใน
นาย
พระพุท
นาเบ
ธ
นะ
ศาสนา
ดาดานาอมอุอา